นี่ครับไปกินข้าวปุ้นร้านขนมจีนอยู่กาฬสินธุ์ครับ
อืม
เอากูไปเอาแล้ว
<coughs> น้ำน้ำเปล่าเฮ้ย
เช่นเสิร์ฟกูเนี่ย
กะทิไก่
ว่าเขาเซ็นเซอร์เด้อ มองบ่ได้เฮ็ดผิดหยังเนาะมากินข้าวซื่อเนาะอิหยังวะนี่ขิงไว้
เด็ก
ผักดองผักดอง
กูอยากกูได้แฟนคลับครับ
<laughs> บ่มีอะเนาะ
อืม
บักพริกทอดไหม
บ่
ในการนั้น
ลาบ
เห็นแม่น
ลาบเป็ดนะ
บ่มีดอก
เอาวัวมันยังมองนางนะกูเลย
บรรยากาศหน้าร้านครับ
โอ้มันสิบปีว่าได้นะ
ใช่
เปิดบนเลยดิ
บ่เคยมากินจักเทื่อบ่ได้พากิ๊กมากินบ่เลย
นี่แต่ไปทางหลัง
<laughs> บ่ได้พากิ๊กมากินก็บ่ได้ มาฮอดจักเทื่อ มีฮอด
เที่ยที่สองเที่ยแรกกันมาครับ กรอบ
เดี๋ยวมันรถไก่ รถไก่เมืองมันรถง่ายวะ เมื่อกี้มันมีเกาะกลางแบบ
ให้เกาะกลางมันแคบกว่าแคบบักหลายเฮ็ดกว้างโพดดอกเกาะกลาง
บ่ขยายออกไปเนาะ
บ่เฮ็ดใหญ่โพด
บ่
<laughs> เกาะกลางไหม ต้องใหญ่ปานนั้นก็ได้ดอก
อยู่เรียมสวะ
โอ้ จักสิใส่เนาะ
มันนัวบ่
ไก่ย่าง
มันมีเงินสดพอพันเนี่ยมันบ่ ฮะ โอนให้ดอก ข้ามไปกดนะ ยืมพรเราเอาดีแล้ว
เสียว ไปอบรมนำกันสายหาสายงาน
อือหือ
แม่นของแท้ว่าล่ะครับมานํตัวเขาว่า <laughs> เราเราส่งว่าอ่อนเอาเรียนเอาเรียน
อืม โอ้มันเราเป็นกระเทยเหรอ
อืม แม่นอยู่เด้ครับอ่ะ
อืม <laughs> น้องแท้
เด็กเราเขา
อืม นี่แต่อยากเขาไปนำเขาแล้วแบบ มันบ่ตรงกันแค่นี้เนาะเดี๋ยวเปลี่ยนเว้นมาเขาก็เล่าหน่อย
นั่นแหละ
รับล้างจานไหมเนี่ย
<laughs>
ตั้งหลายๆรับล้างจานไหมสิ
อืม
กินแล้วทางจานก็
ต้มไก่ครับใส่ใบม่วงอันนี้ครับ
น้ำไหม
กินน้ำ
เอาไป จัดการเลย
เนี่ย อ้าว คือเรือมาลง ถามมันอยู่เงียบหายแท้ว่ะ มันไปกลับซุมื้อเนาะมันว่า
มันลงเขา
ขับรถให้นาย
อืม
บ้านนายก็อยู่ในเมือง มีหน้าที่
มาหา
ไปสอบไปรับนายแรงไปส่งนายซื่อ
มาหากูแป๊บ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 
เอายังนะ
เอามาทำมาเวทแล้วจัดการ
เอาน้ำยัง
จังหวะเดี๋ยวน้ำอย่าง ไม้เอาน้ำอย่างไร
เป็นเบาหวานด้วยบ่
โอ้ย้อนเลย
น้ำเปล่าก่อนก็ได้กันเผ็ด กันเผ็ด กันเป็นเบาหวาน
เนี่ย
เมื่อไปนั่งเฝ้าเทละสามกลุ่มโอ้โห
ต้องกินได้ได้ว่างาน
มันบวมเด้
กินแต่ น้ำเปล่ายังไอขึ้นเลย
น้ำหนักกูคือซ้ำเก่าแต่กูคือใส่เสื้อผ้าบ่ได้เด้อมันบวมตัว
อืม
ไอ้บนอยู่ พวัดบ่
แม่น
เอานอน
แม่น
เราเห็นงานใส่ เราว่างานคนทำ
แม่น
ทางนกแก้วนอน
ที่หมองใด
นาอำเภอ นาดีบ่
อืม
มันแม่นอำเภอบ่
คำนาดีคำนาดีกับ
คำนาดีอยู่
กับอัน ทางนกแก้ว
อืม
อยู่โซนเทิง
แล่นดินบ่เนี่ย
เราไป
วานอยู่แถวสันนกแก้ว
รับอัน
สองหม่อง
หมออิหยังเลยออกต่อเขาบ่หรืออิหยังนี่ล่ะ
อืม
เห็นซ้อที่เขาไปทักนั่นค้างานในต่ำ
พอเราฟังอยู่แล้วใส่
อ่า
อืม
แม่ก็อยู่นี่แหละนะครับนี่ยังในหาโลดเนี่ย มื้อนั้นบักนายก็โทรอันโทรมา เฮากำลังค้างแห้งอยู่
อืม
ก็เลยบ่ได้โทรหาตัวก่อนครับ บักก๊อตก็ถือว่าต้องฮู้หลังออกจากข้างในแล้ว
เนี่ย
โอ้มือมันกระทินนะ
อืม เดี๋ยววันนั้นเขาจะไม่ได้แก้มมันแต่งงาน
อืม ก็นั่นน่ะ